อายุ 20 แล้วยังไม่ออกกำลังกาย เตรียมมีผิวเหี่ยวย่นหลัง 30 ได้เลย สิ่งที่จะตามมาอย่างแรกคือหน้าคุณจะแก่เกินอายุจริงมาก รู้หรือเปล่าครับว่าอายุของร่างกายคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับปีเกิดของคุณ แต่ขึ้นอยู่กับระดับความฟิตของร่างกายคุณ และความสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ในกิจวัตรประจำวันได้โดยไม่มีปัญหา 2 คือร่างกายคุณจะเริ่มอ่อนแอ โดยทั่วไปหัวใจและปอดจะเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ แบบเห็นได้ชัด ตั้งแต่อายุ 35 และเมื่อคุณอายุถึง 50 อวัยวะ 2 อย่างนี้จะอ่อนแอมากกว่าปกติ 50% 3 คือกล้ามเนื้อคุณจะเหี่ยว รู้ไหมครับว่าเมื่ออายุเลย 30 คุณจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปประมาณ 6-10%ในทุกๆ 10 ปี 4 คือกระดูกคุณจะเริ่มแตกเป็นชิ้นเล็กๆ หรือก็คือกระดูกทั้ง 206 ชิ้นในตัวคุณ จะเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ จนส่งผลให้คุณเรี่ยวแรงหาย 5 คือความยืดหยุ่นในร่างกายคุณจะเริ่มตายไปทีละน้อย คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าการลุกยืน นั่ง หรือเดิน ไม่ค่อยสะดวกติดๆขัดๆ นั่นเป็นเพราะว่าอีลาสตินเริ่มหมดไปนั่นเอง และ 6 คือการทรงตัวของคุณจะกลับไปเป็นเหมือนเด็กทารก คุณจะรู้สึกว่าแค่จะลุกขึ้นเนี่ยยังเริ่มยากลำบาก และสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาทั้ง 6 ข้อนี้ได้ มีเพียงคำตอบเดียวคือการออกกำลังกายครับ เพราะคุณไม่สามารถใช้เงินซื้อร่างกายที่แข็งแรงได้ มีเพียงต้องคว้ามันด้วยตัวคุณเองเท่านั้น